พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับลูกศิษย์นะครับที่ได้เคยมีโอกาสในการดูแลแล้วก็ปรนนิบัติหลวงปู่แพ้วนะครับซึ่งลูกศิษย์คนนี้ก็จะมีเรื่องราวมีประสบการณ์ต่างๆนะครับรวมถึงจะมาแนะนำพระเครื่องที่น่าสนใจให้กับคุณผู้ชมครับขอเชิญพบกับคุณบุญธรรมศิษย์หลวงปู่แพ้วครับสวัสดีครับพี่ธรรมครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ธรรมฮะถามถึงในส่วนของการดูแลหลวงปู่ก่อนคือเคยดูแลหลวงปู่ตอนช่วงไหนยังไงฮะ
ก็ช่วงตอนอยู่วัดกำแพงแสนฮะ
ครับอ๋อ
ก็ ถูห้องให้ท่านบ้างอะไรถูห้องชงน้ำชาจูงท่านเดินยามเย็น
ครับผมอ๋อก็คือช่วงที่อยู่วัดกำแพงแสน
ครับแล้วก็บีบนวดให้ท่านอะไรประมาณนี้ครับ
นะฮะ ครับแล้วตอนที่ท่านย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดลางหมันแล้วฮะ
ครับผมก็ตามมา
ครับแล้วได้ดูแลท่านไหมช่วง
ก็มาดูแลถึงปี51หรือ52นะ
อ๋อ
ฐานะผมไม่ค่อยดีไงหลวงปู่เขาก็เลยบอกให้
ครับ
มาเปิดร้านจำหน่ายพระอะไรเงี้ยทีแรกผมก็ไม่กล้าเปิด
ครับเพราะอะไรฮะ
กลัวค่ายพระแล้วกลัวบาปอะไรเงี้ย
อ๋อ
หลวงปู่เขาก็เลยบอกว่าไม่บาปเขาขายกันทั่วประเทศ
<laughs> ครับคือท่านก็อยากให้พี่ทำได้แบบได้มีอาชีพ
<laughs>
มีงาน
เพราะผมเป็นคนที่ว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยมาก่อน
ครับ ครับผมปัจจุบันนี้ก็มีร้านอยู่ในวัดด้วยถูกไหมฮะ
มีร้านอยู่ในวัดก็มีบ้านมีรถฮะ
ครับผมโอ้โหก็คือเกิดขึ้นมาจากอาชีพการ
บารมีหลวงปู่ทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โหจริงป่ะฮะ ดีจังเลยพี่นะฮะแล้วตอนนี้ก็คือเปิดร้านทุกวันไหมที่อยู่ในวัดเนี่ย
ทุกวันครับทุกวัน
ครับ
ถ้ามีเวลาตอนเช้าเมื่อก่อนนี่ผมจะมาแต่เช้าตี 4
ครับ
พอช่วงหลังสุขภาพผมไม่ดี ผมก็เลยมาทันมั่งไม่ทันมั่งก็คนอื่นเขาก็ดูแลไป
ครับแต่ว่าเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
นะครับไม่มีวันหยุด
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ตั้ง7 โมงเช้าไปเลยฮะ7 โมงเช้าบางทีก็กลับบ้านมืดบางทีก็กลับตะวันแล้วแต่ลูกค้ามากลูกค้าน้อย
ครับ จนถึง อ๋อแล้วแต่ นะครับก็คือแล้วแต่ลูกค้า ครับผมคือตามใจลูกค้าว่างั้นเถอะ
ครับบางทีลูกค้ามาไม่ซื้อเลยก็นั่งคุยกันยันมืดไปเลย
นะฮะคุยกันได้ ฮะก็คุยกันเป็นเพื่อนขอความรู้กันไป
<laughs> ครับ
<laughs> ครับผมนะฮะในส่วนของถามย้อนกลับไปก่อนที่จะมาดูแลหลวงปู่แพ้วเนี่ยนะฮะมารู้จักกับหลวงปู่แพ้วได้ไงฮะ
เพราะ ตอนที่ผมมารู้จักหลวงปู่ตอนสมัยนั้นนะ ผมฐานะผมยากจนแล้วผมก็เป็นคนที่ว่า ดื่มมาเป็นนักดื่มมากดื่มจัด
อืมครับผม
แล้วก็เมามาห้าหลวงปู่เนี่ยเขาผมกับพ่วงลูกเล็กๆอ่ะ3 คนแล้วก็เมียคนนึงเป็น4รถคันเก่าอ่ะแบบไอ้ยามาฮ่า80เก่าๆอ่ะ
ครับ อืม
เขาท่านเจ้าวาดเขาก็เมตตาผมนะเขาก็
ครับ
ดูแลลูกผมมาหลวงปู่เขาก็ดูแลด้วยอะไรช่วยกัน แต่ผมก็ยังไม่เลิกดื่ม
ครับ
ผมก็ยังดื่มหนักกว่าเดิมอีก
ฮะ
ได้ตังค์เจ้าวาดให้ไปก็ไปดื่มเหล้ามั่งอะไรมั่ง
ครับผมแล้วหลวงปู่ว่าไงฮะ
แล้วมาตอนปี48หลวงปู่เขาก็เรียกไปว่า ถ้ามึงกินเหล้าอย่างเงี้ยลูกเต้ามึงจะไม่มีอะไรหรอก
ครับอ๋อ
จะไม่ได้เรียนไม่ได้อะไร
ครับ
ผมก็สะท้อนกลับนึกถึงคำสอนหลวงปู่เงี้ยผมก็มานั่งคิดอยู่หลายวันเหมือนกัน
ครับ อืม
เดี๋ยวถามว่าเลิกได้ไหมผมก็บอกว่าเลิกได้
ครับ แล้วก็เลิกเลย
ก็ยังไม่เลิกหลวงปู่ให้ตังค์กลับบ้านไป500
ครับผม
วันที่ผมจะเลิกนะผมไม่เลิกได้ตังค์500แล้วผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปซื้อเหล้า
ครับ
ผมกินไปประมาณสักครึ่งกลมแล้ว นึกถึงคำที่หลวงปู่บอกผมก็เฟี้ยงเหล้าทิ้งไปเลย
ที่เพิ่งคุยกันเมื่อตะกี้เนี่ยก่อนจะได้ตังค์นะครับผมฮะ
ครับ ใช่ ฮะ
อ๋อ
ผมก็เลิกเลย
แล้วก็ ตั้งแต่วันนั้นมาก็คือเลิกขาดเลย
ไม่ดื่มเลยฮะเลิกเลย
จนถึงปัจจุบันนี้เลยโอ้สาธุครับพี่ดีจังเลยนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้คือชีวิตพี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ก็ดีขึ้นนะก็เลือกตอน
นะครับมีบ้านมีรถดูแลครอบครัว
ทุกวันที่หลวงปู่เขาเตือนก็คือสุขภาพผมไม่ดีนะบุหรี่ผมเลิกไม่ได้
ครับ ทุกวันนี้ยังสูบอยู่ถูกไหมฮะ
ก็ยังสูบอยู่หลวงปู่
แต่ก็น้อยลง
มันไม่น้อยอะ
ครับผมแล้วหลวงปู่ว่าไงบ้าง
หลวงปู่เขาตอนนั้นเมื่อปีประมาณปี51 52เขาจ้างเลิก100
<laughs> แล้วไงฮะ
เขาบอกว่า เวลามึงไปซื้อบุหรี่มึงจะได้นึกได้ว่าเป็นตังโก
โอ้จะได้ไม่ซื้อจะได้แบบซื้อไม่ลง
ครับ
ครับผม
แต่เปล่าหรอกเราก็ต้องซื้อเหมือนเดิมแล้วก็ ตังที่หลวงปู่ให้นะถูกหวยกันทั้งวัดเลยผมคนเดียวไม่ถูก
นี่ฮะนี่เดี๋ยวถ้าหลวงปู่ดูรายการให้เสร็จเลยนะหลวงปู่รู้ความจริงแล้ว
รู้ว่าไอ้รักคนเย่น้องอ่ะมันมาชอบถ่ายรูปแล้วก็ไปให้หลวงปู่ดู
ครับ อ๋อฟ้อง <laughs> ครับผมนะก็ มาสู่เรื่องราวนั่นก็คือเรื่องราวที่ได้มีโอกาสในการดูแลหลวงปู่
ครับ
นะครับแล้วก็แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะพี่ได้เลิกเหล้าได้
แต่หลวงปู่ก็
นะฮะ ครับ
ให้ผมทุกอย่างฮะเป็นรองจากพ่อแม่คน
ครับผม โอ้โหมาให้อาชีพอะพี่คิดดูนะ
ครับ
ครับแล้วก็เหมือนให้ชีวิตใหม่เลย นะครับ
ก็ทุกลมหายใจผมกราบพระองค์อื่นก็ปกติ แต่กราบหลวงปู่ก็คือผู้วิเศษของผมอะ
ครับผมนะครับแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยคือเห็นเนี่ยแขวนพระเครื่องหลวงปู่เยอะเลยเคยมีประสบการณ์ไหมฮะ
ก็มีครับ
เป็นที่เกิดกับตัวเองมาเป็นไงพี่เล่าหน่อย
ครับก็มีอยู่ประมาณปี55
ครับผม
วันนั้นลูกมันอยากจะไปเที่ยวพม่าเมืองกาญนะ
ครับผมอ๋อคือไปเที่ยวพม่าแต่ว่าเป็นช่วงรอยต่อกับจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ครับแล้วไงต่อฮะ
ก็เที่ยวกันเสร็จแล้วอ่ะ ข้ามมาฝั่งไทยแล้ว
ครับ
ก็ขับรถกันมาเรื่อยๆพอดีไปเขียนว่าอะไรนะจุดชมวิว
ครับ
เข้านเรศวร
อืม
ผมก็เลยขับเข้าไปที่เข้านเรศวร
ครับ กะจะไปชมวิวเต็มที่เลย
ครับว่ามันต้องสวยแน่
ครับซึ่งไม่เคยไปเลยถูกไหมฮะ
ไม่เคย
ครับผม
ก็ตรงนั้นนะผมมารู้ที่หลังว่ามันต้อง จ้างรถขึ้นไปถ้ารถคนปกติจะจอดข้างล่าง
อ๋อขึ้นไม่ไหวต้องเป็นรถของเจ้าหน้าที่เขาถูกไหมฮะที่เหมาะสมกับพื้นที่
แต่ นะครับถูกครับ ใช่ฮะ
ทำไมพี่มันเป็นยังไงทางมันเป็นยังไงฮะ
มันเป็นเข้าตรงๆเลยฮะ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
อ๋อเหรอฮะ
มันเป็นเข้าตรงดิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ย
คือ โอ้ยอย่างนี้นี่ 45 องศาเลยนะ
แล้วข้างล่างมันก็จะเป็นหน้าผา
ครับแล้วพี่ไปด้วยรถอะไรตอนนั้นนะ
เป็นรถแวนโตโยต้า
ครับ ไปกันกี่คนนะพี่
ไปครอบครัวหนึ่งก็ประมาณ 5 คน
ก็ครบเลย5 คนแล้วไงต่อฮะ ขับขึ้นไป
ทหารพม่า
ด้วยความมุ่งมั่นจะไปชมวิว
ทหารพม่านะมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
มันสื่อภาษากับเราไม่รู้ มันก็โบกมือให้เราไปหรือให้เราลงเราก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ เขาบอกไงพี่
มันโบกอย่างเงี้ย
เขาบอกงี้แต่ในภาษามือของพม่าอย่างนี้อาจจะแปลว่าอย่าไปอย่าไปถูกไหมแต่เราไม่รู้
ใช่ เรานึกว่ามันให้เราขึ้นไป
นึก ครับก็ขับเข้าไปเลย
ขึ้นตรงไปเลยเอ้ยขึ้นทำไมมันยิ่งดิ่งขึ้นยิ่งมัน
ฮะ เลยตอนแรกพอพี่ทำเห็นทางไม่ตกใจเหรอพี่
ตกใจเหมือนกัน
ฮะแล้วก็ยังจะไปถูกไหม
ก็ยังจะไปให้ถึง
อ๋อ อ่ะแล้วไงต่อฮะ
พอดีแฟนมันไปทักท่านเจ้าอ่ะมันมีท่านเจ้าตรงหน้าผ้า
ครับ อ๋อ
พี่ทำขึ้นมาได้ไงเนี่ยลอยรถตกไปตายอ่ะ คราวนี้รถเราก็เลยดับกลางเข้าเลย
อ๋อ พอทักปุ๊บรถดับ
ดับกลางเข้าเลย
อยู่ดีๆก็ดับไม่มีเหตุผล
ดับแล้วหน้าลอยลงนี้เลย
ครับครับ
เหมือนลักษณะมันจะง่ายท้องไป
อ๋อคือสมมติที่เป็นภูเขารถอยู่อย่างนี้คือเหมือนกับมันชันว่ามันจะหงายมาอย่างนี้ถูกไหม
ครับ ครับ ฮะ
แล้วไงต่อฮะ
ลูกผมเนี่ยมันตกกระจายใช่ไหมผมก็เหยียบเบรกไว้เบรกมันก็เหมือนจะแตก
ครับ อืม
หินก้อนประมาณเท่าโต๊ะนะ
ครับ
ลูกยกมาได้ลอยมาเลย
ครับ เอา
มันตกตะลึงอ่ะเอามาค้ำล้อไว้
มาค้ำล้อไว้เงี้ย อ๋อไม่ให้ไหล
พอดีค้ำนานๆหินมันก็เริ่มจะแตก
ครับครับ
เพราะแรงโน้มถ่วงมันลงมา
อืมครับครับ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมไปโทษน้ำข้างล่างมันหนักผมก็เลยยกน้ำขึ้นเลยร้อนๆอ่ะห้า
อืมอืม อืม
ลง แล้วก็ให้ลูกลงไปรอ
ครับ
ผมก็บอกกับเมียว่า ต้องใส่เราจะแย่เว้ยรถก็ไม่ติดเราจะทำไง
อืม
เมียก็บอกว่าแฟนผมบอกทิ้งรถเลยพี่
อ๋อคือรถไม่ต้องห่วงห่วงชีวิตก่อน
ให้ทิ้งรถเลย
ครับ อืม
คราวนี้ผมก็มานั่งคิดอยู่พักนั่งอยู่ตรงหน้าผ้า
อืม
หาเสียดายรถกูเพิ่งซื้อมาตั้งได้แสน <laughs> นึกในใจ
เข้าใจพี่เป็นผมอะผมก็พยายามอยากจะเอารถกลับนะ
ใช่ครับ
เออเสียดายรถแล้วไงต่อฮะ
เราจะกลับให้ได้อย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็เลยบอก ไม่เสียดายชีวิตด้วยแหละก็บอกว่าให้แฟนไปนั่งรอตรงหน้าผา
อืม
สองฝั่งกับลูก5 คน
ครับ
แล้วผมก็ชวนลูกว่าแมน ไปขับรถเดี๋ยวพ่อนั่งเป็นเพื่อน
แล้วรู้ว่าไงพี่
มันน้ำซีดไม่เอาพ่อเดี๋ยวตายหน่อย
ครับผมครับ
ผมก็ งั้นแมนมานั่งเดี๋ยวพ่อขับเอง
ครับ
ก็ขึ้นรถไปก็ผมว่ามันมีเนี่ยมีสร้อย ผมเรียกไม่แตงหลวงปู่ไว้
ครับผมอ๋อ
เป็นสร้อยใช่ไหม แล้วก็รูปที่แจกเขาอ่ะ
ครับรูปถ่ายใช่ไหม
ที่ ผมเมื่อก่อนเนี่ยใครมาห้าหลวงปู่ผมจะเป็นคนแจกวัตถุมงคลให้
อ๋อ
ติดตัวไปอะไรเงี้ย
ครับผม
มันเลือกผมไปไว้หน้ารถ
อืมฮะ
เป็นปึ้งๆเงี้ย
ครับครับ
ผมก็ใส่มาในเสื้อหมดเลย
อ๋อ
วัตถุมงคลหลวงปู่อยู่ในเสื้อทั้งหมดเลย
ครับ
พระมีเท่าไหร่ของลูกของเมียทอดมาใส่หมดเลย
ครับ
พระหลวงปู่ทั้งนั้นเลย
อืม ครับแล้วไงฮะ
แล้วผมก็เปิดกระจกตะโกนบอกว่า เจ้าป่าเจ้าข้าวบุญบารมีหลวงปู่จะให้ผมตายตรงนี้ไม่ได้นะ
อืม
ผมไม่ยอมหรอกผมก็ตะโกนเสียงมันก็ก้องกลับอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วผมก็บิดกุญแจสตาร์ท
ฮะ
อยู่ๆรถก็ติดวิ่งขึ้นไปเลย
ก็คือสรุปไม่ลงมาก็คือวิ่งขึ้นไปบนทางที่มันค้างอยู่นะฮะ
วิ่งขึ้นไปเลยครับ ครับ
จนไปถึงยอดเขาจุดชมวิว
ยอดเขา
อ๋อสุดท้ายได้ชมวิวด้วยเหรอฮะ
นะแล้วโดนทหารข้างบนมันด่าเลย
<chuckles> ด่าว่าไงพี่
ว่าขึ้นมายังไงพี่เขาไม่ให้รถขึ้นอะไร
พูดถึงทหารก็คงงงนะว่ารถขึ้นมาได้ยังไง
งงครับงงเพราะ ข้างบนน่ะมันไม่มีที่กลับรถเข้าใจไหม
อาครับๆแค่นั้นเอง
มันเป็นแอ่งน้ำสี่เหลี่ยมอ่ะมันจะคล้ายคันนา
อ๋อ
พอขึ้นไป
แล้วตอนลงฮะสรุปตอนลงมายังไง
ตอนลงก็ ให้ทหารนะช่วยกันยกก้นรถอ่ะ
ครับผม กลับรถเนี่ยนะฮะ
ฮะ
อ๋อคือมันไม่มีพื้นที่กลับรถคือกลับรถอย่างงี้ยกกันแล้วก็ลงมา
นึกออกมาเราขึ้นไปอย่างเงี้ยนี่มันเป็นคันนาใช่ไหม
อา ฮะ ฮะ
มันกลับไม่ได้
ใช่ใช่พี่
เราจะไปทางนี้ก็ไม่
ฮะไม่ได้
ทหารมันก็ให้เรามันเอาหินมันนุ่นล้อให้เราข้างหน้า
ครับผม
แล้วมันก็มายกกัน
ฮะ
10 กว่าคนอ่ะยกท้ายรถหมุนครับ
แล้วก็หมุนกลับด้านมา โอ้โฮพี่สุดยอดมาก <chuckles> แล้วก็ลงมาปลอดภัย
ลงมาปลอดภัยครับ
ครับแล้วลงมาเป็นไงก่อนถามจริงก่อนไปได้มีหลวงปู่ได้ทักอะไรไหม
ทักครับ
ทักว่าไงพี่
พูดว่าถ้าที่สูงๆก็จะไปมันนะถ้าขับลำบากก็ไม่ต้องไปครับ
อ๋อท่านทักแล้ว ท่านทักแล้วนะครับ
แต่ผมไม่นึกว่ามันจะเป็นเข้านั้นไง
อ๋อครับอ๋อนะ
มันจะกลับบ้านแล้ว
อ๋อคือไปดีมาตลอดทาง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าเป็นปาฏิหาริย์
มันไม่เป็นปาฏิหาริย์อย่างนั้นนะมันคงจะไม่เกิดได้ทุกคนหรอก
ครับผมนะครับ
<laughs> ถ้าไม่ได้บารมีหลวงปู่คง
เอาละครับ อืม
มัน
ครับ
เกิดยากอ่ะ
ครับแล้วก็คือทราบว่าพี่ธรรมก็อยู่ใกล้ชิดหลวงปู่พอสมควรนะครับ
ครับก็ 10 กว่าปี20
เคยมีเรื่อ
ปี
งแบบว่าผมได้ยินมาเรื่องหนึ่งว่าหลวงปู่เนี่ยท่านเคยมรณภาพไปแล้วหนหนึ่งถูกไหม
อ๋อถูกครับ
เล่าเรื่องนี้หน่อยเป็นไงครับ
ทำไมนะน้ำตาลท่านขึ้นเยอะขึ้นประมาณ500-600นะ
ตอนนั้นท่านอายุเท่าไรครับ
น่าอยู่ในช่วง78 75อะไรประมาณ
ครับ ก็ย้อนกลับไป20กว่าปีที่แล้วถูกไหม
ก็ประมาณนั้น
อาครับผมน้ำตาลท่านขึ้นเยอะคือท่านเป็นโรคเบาหวาน
ครับ
ครับแล้วไงต่อครับพี่
ท่านก็มานั่งโยกที่โต๊ะเนี่ย โต๊ะนั่งเล่นอ่ะ
อืม
แล้วท่านก็หลับไป
ครับ
เขาก็ไปโรงพยาบาล
ครับ อ๋อคือท่านหลับไปแล้วคือลูกศิษย์ในวัดก็ไปปลุกท่านไม่ตื่นก็เลยพาท่านไปโรงพยาบาลถูกไหม
ครับ
ครับแล้วไงต่อครับ
แล้วหมอเขาก็ปั๊มหัวใจอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ปฐมพยาบาลอะไรเงี้ย
ครับ
15 นาทีหลวงปู่เขาก็ฟื้นขึ้นมา
คือหมายถึงว่าตอนปั๊มเนี่ยก็ไม่ฟื้น
ก็ยังไม่ฟื้นอยู่
ใช่ไหม ก็คือนิ่งสนิทแล้วชีพจรท่านยังเต้นอยู่ไหม
นะ
ได้มีเครื่องตรวจมีอะไรไหมตอนนั้น
ทีแรกไม่เต้นแล้วมันกลับมาเต้น
อ๋อคือก็นิ่งสนิทไปแล้วถูกไหมครับ
ครับ
15นาทีผ่านไป
ครับ
ท่านก็ตื่นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมาแล้วท่านก็บ่นว่าเอากูกลับมาทำไม
ครับ อ๋อเหรอครับ ครับ แล้วเป็นไงพี่เหตุการณ์นั้นคือท่านได้
แล้วท่านเจ้าอาวาสก็เล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อว่าง
ครับผมเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านเล่าให้ฟังว่า
ครับ ว่าไปเข้าฝันให้มาสร้างวัดอีกวัดที่ท่านสร้างไว้วัดเนี้ยมันจะทรุดโทรมมาก
อ๋อคือตอนนั้นท่านยังไม่ได้มาที่วัดนี้ถูกไหม
ครับครับ
นะครับอ๋อก็เป็นเหตุที่ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันไปนิมนต์ท่านมาจำวัดที่นี่เพื่อที่จะมาพัฒนาวัด
ที่ ครับ แต่ตอนที่หลวงปู่ป่วยอยู่สะพังแล้วผมก็ไปเฝ้าอยู่นู่น เดือนหนึ่ง
อืมๆครับผม ครับเอาแล้ววันนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่แบบส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรู้กันนะ
ไม่รู้ครับ
ครับผม
มันเป็นเรื่องแบบหลวงปู่เขาท่านก็ไม่อยากให้พูดอะไรออกไป
ครับผมนะฮะครับเอาละครับวันนี้มาในเรื่องของวัตถุมงคลกันบ้างนะฮะที่จะมาแนะนำผมไปเร็วเลย
ครับ ครับ
นะครับคุณผู้ชมจะได้ดูครบกันนี่ฮะนี่คือรุ่นอะไรฮะ
ครับ รุ่นเสาห้าครับ
ครับรุ่นนี้เป็นไงมีความพิเศษยังไงพี่
อ๋อรุ่นนี้มันจะออกวันที่5 เดือน 5 ปี 2005
โอ้โห วันดีฤกษ์ดีนะฮะ
55ครับ
ครับผม นะแล้วก็มี ด้านหลังมีจุดสังเกตอะไรไหม
ด้านล่างก็จะมีเป็นยันส่วนที่เราสังเกตฮะ
ครับผมแต่ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรนะ
แต่รอยตัดมันก็จะเป็น
ครับ
วนๆฮะเป็นรอยตะกร้อฮะ
อ๋อนะฮะ และในส่วนของด้านหน้าฮะมีโค้ด
มันมีโค้ดมีไม้เลขนัมเบอร์ครับ
ครับผมชัดเจนนะครับ
ฮะ
แล้วก็รอยจานนี่ใครจานหลวงปู่ปะ
จะเป็นหลวงปู่จารย์ครับ
ครับผมรอยจานนี่มีทุกองค์ไหมหรือว่าแล้วแต่ลูกศิษย์
ไม่ทุกองค์แล้วแต่ลูกศิษย์จะขอร้องให้ท่านจารย์
อ๋อโอเคนะฮะ
แต่สมัยก่อนนี้สมัยนี้ท่านไม่จารแล้ว
ครับผมท่านอายุเยอะแล้วนะฮะ
ครับ อยู่เยอะแล้วครับ
ครับนะครับต่อมาฮะนี่ครับ
อันนี้จะเป็นยันส่วนหนึ่ง
ครับ
ตอนออกนี่จะไม่มีราคานะหลวงปู่ท่านจะแจก
อ๋อแจกเนื่องในโอกาสอะไรฮะ
ตอนที่ท่านป่วยมากท่านก็ซื้อไปซื้อรถแล้วก็สร้างกุฏิอะไร
อ๋อ
ที่เขาเรียกกันภาษาเซียนพระเรียกว่ารุ่นแอคคอร์ดอะไรครับ
ครับผมครับ นะ
เนี่ยมันสืบเนื่องมาจากรุ่นนี้ แล้วก็มาเท่าห้าครับ
ครับผม
ครับยันส่วนหนึ่งยันส่วนสองนะฮะ
ครับต่อไปเป็นรุ่นไหนนะฮะเสาห้า องค์ไหนฮะ
เนี่ยเสาห้าที่ดูแล้วครับ
อ๋อที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับต่อมาครับเนี่ย
นี่จะเป็นใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายฮะ
ครับ
ก็คือว่าท่านจะไม่สร้างใบขี้เหล็กอีกแล้ว
ครับท่านบอกเลยนะ
ท่านบอกเลยครับ
ว่าต่อไปนี้จะไม่มีใบขี้เหล็กอีกแล้ว
ไม่มีพิมพ์ใบขี้เหล็กแล้วครับ
ครับผมเป็นเพราะอะไรครับ
เขาทำตามครูบาอาจารย์เนี่ยฮะครับ
อ๋อออกมา2 รอบแล้วพอละ
ออก3 รอบแล้วครับ
3 รอบแล้วเหรอฮะครับผมขี้เหล็กใหญ่เล็ก
ฮะ ขี้เหล็กอันนี้ขี้เหล็กใหญ่
ครับผมแล้วก็มีขี้เหล็กเล็ก
ครับ ขี้เหล็กเล็กครับ
แล้วก็มี
สำหรับแม่ครัวขี้เหล็กเล็กครับ
อ๋อนะครับ
แล้วจะมีขี้เหล็ก54องค์นู้น
นะครับโอ้โหด้านหลังนี่เส้นสายฝนชัดมากเลยนะ
ชาตินะมันจะเป็นรอยเสี้ยนฮะคล้ายๆเสี้ยนนะ
สวยมากเลยนะครับ
เป็นบล็อกสมัยกับพับสมัยโบราณจะทำกันแบบนี้ฮะ
ครับ ต่อมานะครับเป็นหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดไอ้นี่ หลวงปู่เขาสร้างมา หัวหน้าศาลจังหวัดนครปฐมเขาสร้างมาถวายครับ
ครับ
จำนวนสร้างน้อยมากครับหลักร้อยครับ
ครับ
นี่จะสังเกตง่ายครับมันจะมีพ่อ
ครับด้านหลังก็มีโค้ด
ฮะแล้วจะมีพ่อพึ่งอยู่ข้างด้านหน้าครับ
ไหนครับ
ครับ
อ๋อโอเคนะตรงนี้ตรงใต้ หน้าตักนะตรงนี้
ครับ เป็นจุดสังเกตได้ง่ายครับ
ครับผม นะซึ่งหอพึ่งนี่ก็
ถ้าเขา
ผมว่าถ้าไปถอนนี่คงจะไม่ติดแล้ว
ไม่ติดอะติดยาก
ครับ ติดยากนะครับ นะฮะ ต่อมาครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นไอ้นี่ปฏิหารย์มาครับกิ่งรุ่นนี้ครับ
ครับ
ในการเททองนะตอน
ปาฏิหาริย์ยังไงพี่
สมัยนั้นตอนเททองนั้นมันไม่ใช่ฤดูฝน
ครับ
อยู่ๆก็ฝนก็ตกลงมาแล้วพระอาทิตย์ทรงกฎฮะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยเรียกว่าพระกิ่งทรงกฎครับ
นะฮะโดยไม่มีสาเหตุนะฝนตก
จำนวนสร้าง ครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ตองหนึ่งทำเบอร์ครับ
ครับผม
นี่พุทธศิลป์จะสวยครับ
ครับ ก็รอลักษณะเหมือนพระกริ่งโบราณนะฮะ
ครับผม
ครับ นี่ครับ
อันนี้จะเป็นเลียดแจกทานครับ
ครับ
นี่จะเป็นเนื้อทองคำ ทำครับพุทธศิลป์สวยดูงามมากครับ
สวยมากเลยนะ ครับ ด้านหลังก็จะมีจีวรมีเกศา
ฮะครับ
หลวงปู่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็จานนี้หลวงปู่จานไหม
จานครับ
ครับแต่ท่านเปลี่ยนเป็นใช้หมึก
ใช้หมึกครับ
ครับ
ใช้หมึกเดี๋ยวนี้ท่านก็จะไม่ค่อยจานครับ
ครับผม
ก็ขัดไม่ได้
คือเมื่อก่อนท่านจะใช้เหล็กจานแต่หลังๆอายุมากก็เปลี่ยนเป็นหมึก
ฮะ
ถูกไหมฮะหรือว่าไงฮะ
เขาก็จะเลิกจานแล้วตอนนี้เขาก็ไม่จานเลย
อ๋อตอนนี้ไม่จานแล้วคือไม่ว่าจะเป็นหมึกหรือเหล็กจานคือท่านไม่จานแล้ว
ก็ ถ้าท่านขัดไม่ได้บางทีสงสารลูกศิษย์ท่านก็ทำให้องค์สององค์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผมอ๋อครับผม
จะไม่จานทั่วไปจะไม่จาน
เอาละครับนี่นะฮะวันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้นะครับไปมากมายเลยนะฮะจากพี่บุญธรรมนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่บุญธรรมเป็นอย่างสูงนะครับที่มาแบ่งปันนะครับเรื่องราวที่ได้เคยรับใช้หลวงปู่นะครับแล้วก็มาแนะนำพระเครื่องที่น่าสนใจให้กับคุณผู้ชมนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการพระเครื่องเมืองสยามแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการติดต่อรายการของเราติดต่อรายการของเราได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับช่องทางที่ 1 Facebook Fanpage Miracle Channel TV ครับช่องทางที่ 2 miracle_ch@hotmail.com คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์และเขียนจดหมายมาได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการรับชมรายการของเราย้อนหลังสามารถรับชมได้ผ่านทาง YouTube ครับโดยพิมพ์คำว่า Miracle Channel tvthailand ก่อนจากกันในวันนี้นะครับขอให้บารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่แพ้วครับได้โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ชมทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนครับวันนี้ผมและคุณบุญธรรมลาไปก่อนสวัสดีครับ